สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูสอนไปว่ายังไงคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกก็คือความแข็งนะคะ ต่อไปความยืดหยุ่น อันที่3ล่ะคืออะไร การนำความร้อน ต่อไปอะไรอีก การนำไฟฟ้าถูกไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนำความร้อน การนำความร้อนนี่คืออะไรคะ ใครตอบคุณครูได้บ้าง ใช่แล้วค่ะ การนำความร้อนก็คือการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ผ่านวัสดุที่หรือว่าผ่านตัวกลางของเรานั่นเอง ส่วนใหญ่จะเป็นของแข็งนะคะ จากบริเวณที่มีอุณหภูมิที่ยังไงคะ สูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิที่ ต่ำกว่านั่นเองนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดกี่แบบคะ การนำความร้อนเนี่ย สองแบบถูกไหม มีแบบไหนบ้าง ตัวนำความร้อนถูกไหม แล้วอะไรอีก ชนวนความร้อนถูกไหมคะ แล้วอันไหนคือตัวนำความร้อนชนวนความร้อนล่ะ เห็นไหมคะ ในรูปมันจะเป็นรูปอะไรคะนักเรียนคะ ใช่แล้วค่ะ กาต้มน้ำร้อนใช่ไหม ด้านล่างเนี่ยในหม้อเนี่ยเห็นน้ำอยู่น้ำเดือดใช่ไหมเป็นสีแดงๆถูกไหมคะกำลังร้อนเชีย เป็นอะไรคะ ตัวนำความร้อน ถูกไหมคะ แล้วอะไรอีก แล้วชนวนความร้อนล่ะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่จับถูกไหมคะ ค่ะ แล้วตัวนำความร้อนกับชนวนความร้อนเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนำความร้อนนะคะ ก็จะคืออะไร วัสดุเนี่ยยอมให้พลังงานความร้อนเนี่ยไหลผ่านไปได้ดีนั่นเอง อย่างเช่นอะไรบ้าง เงินทองแดงอลูมิเนียมถูกต้องไหมคะ อะไรอีก ชนวนความร้อนเนี่ยยอมให้ ความร้อนเนี่ยไหลผ่านวัสดุไหมคะ ไม่ใช่ไหม ก็ได้แก่อะไรบ้าง แก้ว ไม้กระเบื้องใช่ไหมผ้าต่างๆ ถูกไหมคะ ต่อไปอะไรเอ่ย วิธีการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ 3 วิธีด้วยกัน หลักๆเลยคือ 1. การนำความร้อน แล้วการนำความร้อนเนี่ยเป็นวิธีการถ่ายโอนพลังงานความร้อน โดยอะไรนะ โดยพลังงานความร้อนเนี่ยจะเคลื่อนที่เข้าไปในตัวกลาง หรือวัสดุบริเวณที่อะไร บริเวณที่มีอุณหภูมิที่สูง ไปยังบริเวณที่ต่ำกว่านั่นเอง แล้วโลหะเนี่ยนำความร้อนได้ดีเลยทีเดียว ส่วนอโลหะเนี่ยนำความร้อนได้ดีไหมคะ ไม่ดี ต่อไปวิธีที่2คืออะไร คือการพาความร้อน แล้วการพาความร้อนเนี่ยเป็นวิธีการถ่ายโอนความร้อนพลังงาน เป็นวิธีการถ่ายโอนพลังงานความร้อนเนี่ย โดยพลังงานความร้อนเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับตัวกลางหรือวัตถุใช่ไหมคะ แล้ววัตถุเนี่ยจะเป็นอะไร ของเหลวแล้วก็แก๊สถูกไหม จะพาความร้อนได้ดีไหมคะ ได้ดีนะคะ เนื่องจากการเคลื่อนที่ได้นั่นเอง ต่อไป วิธีที่3 วิธีสุดท้ายละ วิธีอะไรนะ การแผ่รังสีความร้อนนั่นเอง การแผ่รังสีความร้อนเนี่ย เป็นวิธีการถ่ายโอนพลังงานความร้อนได้ทุกทิศทางเลยใช่ไหมคะ โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนความร้อนเลย เพราะว่าอะไร การแผ่รังสีเนี่ยไม่ว่าเราจะเอามือเนี่ยไปอยู่ในความร้อนใช่ไหม ไปอยู่ใกล้ๆกับความร้อน อยู่ใกล้ๆกับกองไฟถูกไหมคะ ไม่ว่าจะซ้ายที ขวาที หน้าทีหลังที ถูกไหม เราได้รับความร้อนไหมคะ เราได้รับความร้อนถูกไหม ต่อไปจะเป็นคำถามนะคะนักเรียนคะ ลองคิดกันซิว่าวัสดุอะไรที่ มีความร้อนเนี่ยไหลผ่านได้ดีเลยทีเดียว เรียกว่าอะไรนะ ตัวนำความร้อนถูกไหมคะ แล้ววัสดุที่ความร้อนเนี่ยผ่านไม่ได้ดีหรือไม่สามารถผ่านได้เนี่ยเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ชนวนความร้อน ต่อไปนะคะจะเป็นการตอบคำถามของเรานั่นเอง คุณครูจะมีคำถามให้อยู่3คำถามนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์ของคุณครูนะคะ เขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามนะคะ นักเรียนค่ะ แล้วเอามาส่งครูในวันที่โรงเรียนเปิดกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะนักเรียน บ๊ายบาย